สวัสดีครับ พบกันเนี่ยนะครับกับ Mister Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อ IPv6 ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ โดยวันนี้จะพูดถึงการทำ static route ของ IPv6 นะครับนะครับ โดยวันนี้ผมจะสาธิตในโปรแกรมที่ชื่อตัว จี เอ็น เอส สาม ทุกคนก็ไปหาดาวน์โหลดมานะครับ รวมถึง iOS ก่อนนะครับ ผมก็มีขั้นตอนการปรับแต่ง จี เอ็น เอส สาม ดูใน YouTube ได้เลยนะครับ อ่าเริ่มต้นเนี่ย เราก็มาเปิดเป็นโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ สมมติตั้งชื่อว่า IPv6 นะครับ static นะครับ เราก็กด save ตัวนี้ไว้ด้วย โอเคนะครับ อ่ะเริ่มต้นก็เอา Route มาสักมาสักสองตัวนะครับ Route ต้องมี iOS ก่อนนะครับ มาวางไว้นะครับ หัวเอาสักสองตัวก็พอนะครับ สองตัวก็พอนะครับ โดยสองตัวนี้เราก็ จัดการนะครับ ใส่การ์ดให้มันก่อน มันจะไม่เหมือนโปรแกรม Packet Tracer นะนะครับ เราก็ใส่การ์ดก่อนนะครับ ผมก็เลือกสล็อต ผมเอาเป็น fast สักพอร์ตหนึ่ง แล้วก็การ์ด สี่ ที นะครับ สองตัวเหมือนกันนั่นแหละครับ นะครับ นะครับ เป็นการ์ด fast และก็การ์ด สี่ ที แล้วก็ลากสายถึงกันนะครับ สายตรงนี้ก็ออกมาจาก serial หนึ่งไปออก serial หนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่ได้โชว์พอร์ตเป็นผมก็ติ๊กตรงนี้นะ นะครับ แล้วก็ตรงสวิตช์ มาต่อขั้นนิดนึง Ethernet Switch Ethernet Switch ตัวนี้มันจะเป็นเป็นเป็นแค่สวิตช์หลอกเฉยๆนะนะครับ config ไม่ได้ทำได้แค่ manual VLAN นิดนึงนะครับ อันนี้ก็จาก เอฟ ศูนย์ มาต่อพอร์ตหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จาก เอฟ ศูนย์ ศูนย์ ออกพอร์ตสองแล้วกันนะครับ ตรงนี้ถ้าอยากแยกแยกชัดเจนก็ เข้าไป config เหมือนกัน ระบุนะครับ อันนี้ลบทิ้งก็ได้ นะครับ ผมก็เอา พอร์ตหนึ่งเนี่ยนะครับ พอร์ตหนึ่งอยู่ VLAN หนึ่งโอเค นะครับ พอร์ตสองอยู่ VLAN สอง นะครับนี่ได้แยกกันชัดเจนนะนะครับโอเคนะครับ จะได้ไม่ broadcast ถึงกัน แล้วผมก็จะจะดีไซน์ ไอ พี เป็นเวอร์ชันหกนะครับ IPv6 นะครับ การคำนวณ IPv6 ยังไงเนี่ย ต้องไปไปดูวิดีโอที่ผมทำไว้ IPv6 เหมือนกันนะครับ ผมดีไซน์แบบง่ายๆนะครับ อันนี้เป็น เอาเป็น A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  ของกันของกันเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกัน มาร์กสักเก้าสิบหก นะครับ ดีไซน์แบบง่ายๆนะ อันนี้เป็นงานของตัว อาร์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ให้เป็น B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  ของกันของกันเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกัน มาร์กหกสิบสี่นะครับ ตัวฝั่งหนึ่งก็ ต้องอยู่วงเดียวกัน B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  งอนงอนเอาเป็นเบอร์สองนะครับ Mask หกสิบสี่ บิตนะครับ อันนี้เพื่อทดสอบเฉยๆนะครับ นะครับไอ้ตัวหนึ่งไม่ซ้ำกัน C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  ของกันของกันเบอร์หนึ่ง Mask เก้าสิบหก อันนี้ผมดีไซน์ ไอ พี เสร็จแล้วนะครับ แต่ผมจะเซต ไอ พี ตามนี้นะ แล้วก็เป้าหมายคือ จาก อาร์ หนึ่ง เนี่ยต้อง ping เจอเบอร์ C C ของกันหนึ่งเหมือนกันครับ อาร์ สอง ต้อง ping เจอ A ของกันหนึ่งให้ได้นะครับ อันนี้เป็น IPv6 ทั้งหมดแล้วผมก็เปิดเราเตอร์ขึ้นมานะครับกดตรงนี้นะครับ เปิดเราเตอร์ขึ้นมา มานิดนึงนะครับ การทุกคนต้องไปปรับจูนเองนะ จะได้ไวนะครับ แล้วก็คอนโซลเข้าไปนะครับ ทุกตัวนะครับคอนโซลก็จะคอนโซลสองตัวนี้ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ โอเคนะครับ ผมไปที่ เราเตอร์ อาร์ หนึ่ง นะครับ ผมจะเซต ไอ พี ตามนี้นะ แต่ก่อนเซต ไอ พี เนี่ยผมจะบอกก่อนว่า ในเราเตอร์ Cisco เนี่ยนะครับมันถึงระบบที่เป็น IPv6 นะครับ สามารถเซต ไอ พี ได้หลายแบบมากเลย ใน interface เดียวกันเนี่ยเซต ไอ พี ได้หลาย หลาย type นะครับ คือ IPv6 จะมีสาม type นะครับ Unicast Multicast Anycast นะครับ นะครับ Unicast ก็ยังแบ่งเป็น Link Local อีกนะนะครับ นะครับ อย่างตัว fast ศูนย์ทับศูนย์เนี่ยนะครับ ผมตอนนี้ผมโชว์ให้ดู ถ้าเราโชว์ ไอ พี เรา ไม่เห็นอะไรนะ ต้องโชว์เป็น IPv6 เรา นะครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นอะไรหรือจะโชว์ประมาณนี้เลย โชว์ ไอ พี นะครับ โชว์ IPv6 Interface Brief นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับผมจะเซตตัวอย่างให้ดูนะครับ config terminal นะครับ interface fast ศูนย์ทับศูนย์นะครับ ผมแค่พิมพ์ IPv6 enable no shutdown แค่นี้นะครับ ไอไอตัว เราเตอร์เนี่ยมันจะ gen link local ขึ้นมาอัตโนมัตินะ อันนี้ที่ผมก๊อปให้ที่ผมพิมพ์นะครับ ตอนนี้ผมเซตแบบง่ายๆมากๆเลยเซตแค่นี้ คือจะบอกว่าแค่ enable ขึ้นมาเนี่ย เราก็ได้ ไอ พี เหมือนกันนะ ซึ่ง ไอ พี ตัวนี้เรียกว่า link local สามารถคุยกับ link local ด้วยกันนะครับ ตอนนี้โน้ตบุ๊กตัวใหม่ๆนะครับ สามารถ มี link local ของตัวเองนะครับ ผมโชว์ IPv6 Route นะ จะให้ดูว่ามี ไอ พี ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ นะครับ ชื่อ เอฟ อี แปดศูนย์ เห็นไหมครับ นะครับ ขึ้นมาทันที โอเคนะ นะครับเอามาต่อนะครับ จากไดอะแกรมของผมเนี่ยนะครับไดอะแกรมของผมนะ ตอนนี้ขาขาเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง เนี่ยมีเบอร์นี้อยู่นะครับ อันนี้ A ของ อาร์ หนึ่ง นี่คือ host นะ แต่เราสามารถ config เป็นแบบตัว network ก็ได้นะครับ ใช้ อี ยู ไอ หกสิบสี่ ช่วย มันจะเอา MAC address มาเป็น host ให้อัตโนมัติดูนะครับ การเซต IPv6 อีกรูปแบบหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องไปใส่เป็น host นะ Interface Fast ศูนย์ทับศูนย์นะครับ ผมก็พิมพ์กันนะครับ IPv6 address ปกติถ้าเป็นเวอร์ชันสี่ก็ ไอ พี address ใช่ไหมครับ เวอร์ชันหก IPv6 address ก็ใส่เลยนะครับ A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  ของอันของอัน นะครับ ใส่ไม่ต้องใส่เลขหนึ่ง เก้าสิบหก ปกติเราใช้คำว่า E U I หกสิบสี่ ช่วย คือถ้าพิมพ์แค่นี้เดี๋ยว เราเตอร์มันจะเอา MAC address เนี่ยมาเป็น host ให้เราอัตโนมัตินะครับ นี่ผมเซตแบบนี้นะ เซตแบบที่สอง เป็นแบบอัตโนมัติเหมือนกัน แต่ว่าเอา MAC address มาเป็น host นะครับ เอามาดูนะครับ Show IPv6 route ได้ IP ตัวนี้มา นี่นะครับ ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของ MAC ไอตัวนี้ MAC address นะเนี่ยนะครับ แต่ผมก็ไปโชว์ interface ดูจะเห็นอ่ะทีนี้จะมาเซตแบบ manual บ้าง เซตแบบ manual นะครับ แบบ manual ผมจะเซตตัวนี้นะ แบบ manual นะครับ เหมือนเดิมครับ config manual interface fast ศูนย์ทับศูนย์นะครับ ก็ใส่ IPv6 address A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  colon colon หนึ่งทับเก้าสิบหก อันนี้เสร็จแล้วนะครับ โชว์ดูใหม่ IPv6 แล้วสังเกตว่าแค่ interface เดียวเนี่ย เราสามารถใส่ IPv6 ได้หลายตัวเลยนะครับ นี่คือประโยชน์ของ IPv6 นะครับ นะครับอ่ะผมเซต IP ครบทุกตัวก่อนนะครับ ต่อไปนะครับขา serial มั่งนะครับ S นะครับ interface S หนึ่งทับศูนย์ก็ใส่อะไร IPv6 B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  colon B สี่ตัวนะ colon หนึ่งทับหกสิบสี่นะครับขอตัวที IPv6 address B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  colon หนึ่งทับหกสิบสี่ no shutdown นะครับ นี่ของ อาร์ หนึ่ง นะ ต่อไป อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง ก็ต้องเซตนะครับ config terminal นะครับ interface S หนึ่งทับศูนย์เหมือนกันนะครับ IPv6 address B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  colon colon สองทับหกสิบสี่ no shutdown นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ครบนะต่อไป อาร์ สอง เนี่ยขา fast ศูนย์ทับศูนย์นะครับ อาร์ สอง fast ศูนย์ทับศูนย์จะเป็นเบอร์ ซี ที ซี ผมก็ exit ออกมานะครับ interface fast สวัสดีครับ interface นะครับ fast ศูนย์ทับศูนย์นะครับ IPv6 address ซี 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 colon colon นะครับหนึ่งทับเก้าสิบหก no shutdown เห็นไหมครับ ตอนนี้คือผมเซต IP ครบหมดแล้วทั้งสี่พอร์ต มาทดสอบว่า ping เจอกันหรือยังนะครับอ่าผมไปไปที่ อาร์ หนึ่ง แล้วกันนะ อาร์ หนึ่ง ผมเนี่ย ผมต้อง ping เจอขา WAN ด้วยกัน ก็คือ ping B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  colon สองเห็นไหมครับ ping ได้ แต่พอจะมา ping ขา fast เนี่ย Ping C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  เงินงอนหนึ่ง ยัง ping ไม่ได้นะครับ เป้าหมายผมคือให้ อาร์ หนึ่ง ping C C C ของหนึ่งได้ อาร์ สอง ping A ของหนึ่งได้นะครับ นะครับ เอามาดูนะครับ การทำ route นะครับ การทำ static route ที่ IPv6 เนี่ย ก็เหมือนเวอร์ชันสี่อะครับ รูปแบบเหมือนกันเลยก็คือ IP route ตามด้วย Network IP Subnet Mask Gateway เหมือนกัน แต่ถ้าเป็น IP เวอร์ชันหกเนี่ยก็พิมพ์แค่ IPv6 route นะครับ ตามด้วย IP เวอร์ชันหก mask เท่าไหร่ ตามด้วย Gateway เหมือนกัน เอามาดูนะครับ อาร์ หนึ่ง ผมก็เข้าโหมด config เดี๋ยวผมก๊อปให้นะครับ ก็พิมพ์เลยครับ IPv6 route อ่าแล้วก่อนก่อนทำ IPv6 เนี่ยอย่างผมเข้ามานี้นะครับ IPv6 unicast routing อ่าตัวนี้สำคัญมากเลย ถ้าไม่ใส่ตัวนี้นะครับ เราจะทำพวก routing ได้ไม่สมบูรณ์นะนะครับ เพราะฉะนั้นผมย้ำเข้ามานี่เข้ามาหนึ่งนะครับ ก่อนตัวนี้ก่อนเลย IPv6 unicast routing นะครับ แล้วเอามาต่อนะครับ มาต่อที่ตัวเราเตอร์ตัวเดิมนะครับ เราเตอร์ อาร์ หนึ่ง เหมือนเดิมนะ นะครับ ประกาศ route ต่อก็พิมพ์ IPv6 route นะครับ ต้องการ network ผมต้องการ route network นี้ก็ใส่เลย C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  colon colon ใส่ตัว network นะครับ mask เก้าสิบหก บิต gateway ก็คือ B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  colon สอง อันนี้คือ อาร์ หนึ่ง ประกาศเห็นไหมครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ network ปลายทาง นะครับ gateway เห็นไหมครับ gateway ก็คือ next hop ไอ พี ของเราเตอร์ตัวต่อไป นี่คือที่ ผมใส่ให้ นี่คือประกาศที่ อาร์ หนึ่ง นี่คือ gateway ใช่ไหมครับ gateway นะ ต่อไปที่ อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง ก็เหมือนกันนะครับ เข้าโหมด config พิมพ์กันนะครับ IPv6 unicast routing นะครับ ก็พิมพ์เลยนะครับ IPv6 route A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  นะครับ ของมันของมัน mask เก้าสิบหก บิต gateway คือเท่าไหร่ครับ gateway ต้องฝั่งตรงข้ามคือ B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  colon หนึ่งโอเค เสร็จแล้ว อาร์ สอง นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าได้ผลตรงตามที่ต้องการไหมนะครับ นี่ที่ อาร์ สอง นะ เหมือนกันนะครับ อาร์ สอง ยังลืมเซต ไอ พี Unicast Routing เหมือนกันนะนะครับ เรามาดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ต้อง ping อาร์ หนึ่ง ต้อง ping ไอ พี อะไรได้ครับ อาร์ หนึ่ง ต้อง ping ตัวนี้ได้ ซี ซี ของหนึ่งนะครับ ดูว่า ping ได้จริงไหม ping นะครับ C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  ของหนึ่ง โอเคครับสำเร็จครับ อาร์ สอง ครับ ping ได้จริงไหม ping นะครับ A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  ของหนึ่ง โอเคครับสำเร็จยอดเยี่ยมมากครับ ก็ หวังว่าคงได้ประโยชน์พอสมควรนะครับ การทำ routing นะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย ไอ พี เรานะครับ network ปลายทาง mask เท่าไหร่ gateway โอเคไหมครับ ก็คงจะได้ประโยชน์พอสมควรนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะทำ Dynamic Route ใน IPv6 ให้ดูนะครับ ซึ่งง่ายกว่าตรงนี้อีกนะครับ โอเคนะครับ ไว้พบกันวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ